ฟ้าอวยพรให้ชื่อกระชอน อวยพรสวรรค์ ให้สาวสุพรรณขอเรียงสำเนียงเสียงสั่ง เพราะพี่น้องช่วยฟังแม่น้อยร้องจนดัง น้อยไม่ลืมความหลัง สวัสดีค่ะ น้อยทำสวนนะคะ วันนี้แม่น้อยพามาชมโสมไทย โสมไทยแม่น้อยออกดอกแล้วจ้า เห็นไหม ดอกน้องดูสิคะชมพู โสมไทยเป็นยาด้วยนะคะ มีสรรพคุณทางยา แก้อะไรจ้าบอกด้วยจ้า <laughs> เขาบอกว่าเป็นยานะคะ ไปหาดูนะว่าแก้อะไร แม่น้อยก็ไม่รู้จ้ะ แต่เขาบอกว่ามีประโยชน์แม่น้อยก็ปลูกหมดแหละ นี่ก็เป็นฟ้าทลายโจร ฟังชื่อสิคะ ว่าสุดยอดขนาดไหนฟ้าทลายโจร คือฟ้าเนี่ย คือโจรเนี่ยร้ายอยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ย โจรร้ายอยู่แล้วแต่ฟ้าสามารถมาทลายโจรได้คิดดูนะคะเพื่อนๆว่าดีแค่ไหนว่าเก่งแค่ไหนเนาะ เยี่ยมยอดแค่ไหนนะคะ มาทลายโจรเลยเนี่ย แก้หวัดเจ็บคอ แก้ไอนะ กินแก้นะคะ ไม่ได้กินป้องกันเนาะ ถ้ามีอาการเจ็บคอไอขั้นเนื้อขั้นตัวนะคะ เนี่ยก็เอามาเคี้ยวกินเนาะ เอามาต้มน้ำดื่มชงเป็นชาได้เนาะ เห็นไหม นี่ ปลูกกันไปพวกเราจิงจูฉ่าย สวยงาม จิงจูฉ่ายในกระถางจ้ะ เอาใหม่ ฟ้าอวยพรให้ชื่อกระชอน อวยพรสวรรค์ ให้สาวสุพรรณขอเรียมสำเนียงเสียงสั่ง เพราะพี่น้องช่วยฟังแม่น้อยร้องจนดัง น้อยไม่ลืมความหลัง ลูกทุ่งบ้านวังน้ำเย็น <laughs> ใครเคยฟังเพลงนี้บ้างคะ สมัยนี้แม่น้อยยังเด็กๆอะเนาะ พ่อเขาก็เปิดฟังค่ะ เขาชอบเพลงของไวยพจน์ ชายเมืองสิงห์ แล้วก็ อะไรนะ สุรพลสมบัติเจริญ พรศักดิ์ส่องแสง ผู้หญิงก็ต้อง อะไรอะคะ เย็นจิต อะไรนะ เขาชื่ออะไรที่เป็นหมอลำอะค่ะ เย็นบานเย็นรากแก่น นั่นแหละค่ะแม่น้อยก็ฟังทุกวันนะคะ จนจำได้หมดแล้วค่ะเพลงเมียพี่มีชู้ แล้วก็อะไรนะ สุรพลสมบัติเจริญนี่ก็ ฟัง จนแบบจำได้ทุกเพลงแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ย <laughs> คุณพ่อก็ชอบมากเลยค่ะ เปิดฟังทุกวัน เราก็เลยแบบซึมซับ ดนตรีนะคะมา ตั้งแต่เด็กๆเลยชอบร้องเพลงนะคะ พอโตมาก็เลย อยู่ม.3 เนาะคุณครูก็เลย ให้ วิชาดนตรีคุณครูเขาให้ร้องเพลงชาติค่ะ ร้องเพลงชาติไทยแล้วก็ร้องเพลงลาวดวงเดือน แล้วก็ให้คะแนนด้วยนี่ถ้ามีคะแนนนี่ตอนแรกแม่น้อยเป็นคนขี้อายมากค่ะไม่กล้าร้องไม่กล้าอะไรเลยไม่กล้าแสดงออกอะไรสักอย่าง แต่พอบอกครูบอกว่าเป็นคะแนน10คะแนนนะจ๊ะเพลงละ10คะแนนอ่ะเอาสิคะฝึกร้องค่ะ ฝึกไปฝึกมาอ่ะพอไปร้องได้10เต็มหมดเลยอ่ะครูทำไงล่ะให้ไปร้องหน้าชั้นเรียนสิจ๊ะคนที่ได้เต็ม ตายแล้วอายมาก <laughs> อายมากเลยค่ะไม่รู้จะทำยังไง เอาแล้ววะครูให้ทำก็ต้องทำอะเนาะเด็กน่ะ ครูให้ทำยิ่งเด็กสมัยก่อนนี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะบอกสอนอะไรนี่เราก็จะเชื่อฟังหมดเลยนะคะ ให้ทำอะไรเราก็ทำ ก็ไปร้องเพลงค่ะ เอา เพื่อนก็ตบมือให้พอร้องเสร็จ จบไม่จบแค่นั้นนะคะ ครูบอกเธอ เดี๋ยวเธอไปร้องเพลงนี้มานะเดี๋ยวครูจะให้เธอร้องงานวันเด็ก อ้าวตายแล้วแม่น้อย งานเข้า <laughs> ยิ่งขี้อายอยู่งานเข้าเลยค่ะ นี่ขิงแม่น้อยนะคะขิง ปลูกลงบนดินค่ะ นี่ก็ ข่าเหลืองเนาะ งานเข้าเลยก็เลยไปฝึกร้องเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์ เพลงแรกก็คือเพลง นักร้องบ้านนอกค่ะโอ้ยตาย ใครล่ะจะสอน จะถามใครล่ะว่านักร้องบ้านนอกเป็นยังไง ถามคุณแม่ แม่เรานี่แหละ แม่ก็ร้องให้ฟังเลยจ้า แม่ก็เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา นู่นนะแม่ เราก็เลย เอ้ย ทำไงแม่ แม่ร้องจบไหม แม่ก็ร้องไม่จบ <laughs> ร้องไม่จบก็เลยเอาละทำไง ก็ต้องไปซื้อเทปค่ะ เทปคาสเซ็ต ซื้อเทปคาสเซ็ตมาแล้วก็ ขอตังค์แม่นั่นแหละ เมื่อก่อนเทปคาสเซ็ต ม้วนละ 60 65 บาท เขาก็จะมีเนื้อร้องมาให้ด้วยเนาะ แม่น้อยก็ท่องค่ะ ท่อง อุ้ย ขยันกว่าไปลง ขยันกว่าเรียนหนังสืออีกค่ะ ท่องเนื้อ ท่อง ท่องเสร็จ ก็เปิดฟังกรอ เขาเรียกกรอนะคะ รีเพลย์นะคะ เทปคาสเซ็ตต้องใส่ใน วิทยุที่เป็นเครื่องเล่นสมัยก่อนนะคะ เปิดรีเพลย์ไปรีเพลย์มาอยู่งั้น เอาได้ไปร้อง แล้วตั้งแต่วันเด็กวันนั้นมาแม่น้อยก็เป็นนักร้องของโรงเรียน 3 ปีเต็มๆค่ะ ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ก็เป็นนักร้องของโรงเรียนโดยปริยาย <laughs> นั่นแหละค่ะ ชีวิตแม่น้อย ไปแล้ววันนี้มาโม้ ไปปลูกผักกันต่อจ้า ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเติมกำลังใจให้แม่น้อยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ